ฝนถล่ม น้ำระบายไม่ทัน ไหลท่วมถนน บ้านเรือนหลายแห่ง ชาวบ้านหวั่น หากฝนตกต่อเนื่อง ที่อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ภายหลังจากมีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนภาคใต้ตอนล่าง จะมีฝนตกหนักบางแห่ง และเตือนให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม ทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงพัดผ่าน เริ่มได้รับผลกระทบ เนื่องจากร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงพัดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเกาะไหหลำ ประเทศจีน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและอ่าวไทย ในขณะที่มีแนวพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมฝ่ายตะวันออกบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง และภาคใต้ตอนล่าง ทำให้มีฝนตกหนักบางแห่ง จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยค่ะ ทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงพัดผ่าน ทำให้เกิดฝนตกในพื้นที่จังหวัดยะลาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมาและยังไม่มีทีท่าว่าฝนจะหยุดตกแต่อย่างใดค่ะ ทางจังหวัดยะลาได้ประกาศแจ้งเตือนขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม โดยในเขตเทศบาลเมืองเบตง ระดับน้ำในคลองเบตงได้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และจากการที่มีฝนตกอย่างต่อเนื่องทำให้น้ำระบายไม่ทัน น้ำได้เริ่มไหลเข้าท่วมถนนและบ้านเรือนราษฎรบางส่วนแล้วค่ะ โดยเฉพาะที่ถนนนคราชบำรุงและบ้านพักตชดสี่สี่ห้า ซึ่งเทศบาลเมืองเบตงได้นำกำลังเจ้าหน้าที่จากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองเบตงมาช่วยระบายน้ำในพื้นที่ลุ่มต่ำในเขตเทศบาลเมืองเบตงและทำการเปิดท่อระบายน้ำเพื่อไม่ให้มีสิ่ง